ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับสุขุทุกคน ครับเมื่อนี้นะครับ <coughs> แอดมีข่าวนะครับมาแจ้งพี่น้อง เอฟ ซี เฮา ครับอาจารย์เวียงจันทน์นะครับโทรคุยกันเมื่อคืนเนาะครับเนาะ ครับเพิ่นเป็นห่วงพี่น้อง เอฟ ซี หลายเนาะครับเนาะ ครับ <coughs> ท่านอาจารย์นะครับเพิ่นจะให้ไปนะครับ เฉพาะเรียก ชุดวินครับพี่น้อง เอฟ ซี ออกผ่านสื่อนะครับพี่น้อง ครับส่วน เลขชุดจับคู่นะครับ อาจารย์นะครับเพิ่นขอพักไว้ก่อนนะครับเนาะ ครับขอพักไว้ก่อน ให้พี่น้องเฮาเฉพาะเลขวินนะครับ ครับเพิ่นจะให้ เฉพาะในกลุ่มก่อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า มันเป็นผลนะครับเป็นผล บ่ดีปานใดเนาะครับเนาะ เป็นผลบ่ดีอิหยังที่พี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นเพิ่นบอกว่าตัวเลขของเพิ่นนะครับ มันเคลื่อนได้นะครับเนาะถ้ามันดังมากก็คักนะครับมันเคลื่อนได้ ครับเพิ่นเลยสิให้พี่น้อง เอฟ ซี เข้ากลุ่มนะครับเนาะ ครับพี่น้อง <coughs> เลขวินนะครับของท่านอาจารย์เนาะครับเนาะ เพิ่นจะให้นะครับ เป็นเลขวิน ห้าตัวครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นเลขวินห้าตัวนะครับ ครับแล้วก็คลิปที่สองนะครับเพิ่นจะให้ เลขวิ่งนะครับเลขฟันตัวเดียวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ชุดจับคู่นะครับเพิ่นบ่ให้นะครับเนาะ เพิ่นบอกวางสั่นนะครับแอดก็ บอกกับเพิ่นแล้วก็ เพิ่นว่านะครับ <coughs> มันตัวเลขนะครับถ้าเฮ็ดลักษณะนี้นะครับมันดังแล้วก็ คือจังพี่น้องเฮาสังเกตเห็นเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ เมื่อคืนนะครับ ลาวพัฒนาก็ออก เลยเวลาอีกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ออกแบบใหม่อีกครับพี่น้อง เอฟ ซี ออกมาแบบใหม่ โดยที่ <coughs> ทางกองสลากนะครับเพิ่นบ่จับเอาคือเก่านะครับเพิ่นเฮ็ดระบบคือจัง รัฐบาลไทยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็คือ เพิ่นต้องรู้ดีเนาะครับเนาะครับที่เป็นสาเหตุของเพิ่นที่เพิ่น บอกให้แอดแจ้งข่าวพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ช่วง เอฟ ซี อาจจะมีการไลฟ์สดนะครับหรือว่าอาจารย์จะเปลี่ยนแปลงอย่างไร จังค่อย รอติดตามกันอีกเนาะครับเนาะของวันจันทร์นะครับ ลาวพัฒนาของงวดประจำวันที่สิบสามเนาะครับเนาะ วันที่สิบสามนะครับเดือนมกราคมนะครับ ครับส่วนรัฐบาลไทยของท่านอาจารย์เนาะครับเนาะเพิ่นสิ ส่งนะครับเลขวิ่งนะครับมาให้สก่อนนะครับเลขวิ่งแล้วก็ เลขวิ่งของเพิ่นเก่งนะพี่น้องอยู่ซี่งวดที่แล้วก็เข้านะครับเลขวิ่ง ครับโค้งสุดท้าย เพิ่นก็ให้มาห้าตัวเดียวนะครับล่างนะครับ ครับให้ล่างมาหาตัวเดียวให้พี่น้องเฮาหาจับใส่เอานะครับ ครับส่วนชุดจับคู่ที่ผ่านซื้อเนาะครับเนาะก็มี มีห้าเจ็ดนะครับ ครับเพิ่นก็เสียดายอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะ น่าจะจับหาหนึ่งให้พี่น้อง เอฟ ซี นำนะครับเพิ่นว่าเพิ่นถ้าแผงเลขนะก็ ก็คือเขานะครับ ครับเลขออกหาหนึ่งรัฐบาลไทยนะครับ ห้าหนึ่งล่างเนาะครับเนาะ ว่ามันหาหนึ่งล่างนะพี่น้อง ครับหาหนึ่งล่าง อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ชุดวินนะครับเอาให้ ตั้งแต่มือวันเสาร์เลยนะครับเนาะชุดวินของท่านอาจารย์นะครับ ครับแอดก็บ่สามารถสิต่อรองอิหยังได้ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเพิ่นสิให้แบบใดวิธีใดก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นนำนะครับ ก็ถือว่า เป็นแนวทางให้พี่น้องเฮานะครับ แล้วก็เป็นผลประโยชน์ต่อผู้ใดอยากถูกนะครับเนาะผู้ใดอยากถูกอยากโชค อยากหมันนะครับเพิ่นก็เลยตัดสินใจเฮ็ดแบบนั้นนะครับ พี่น้องเฮาคงจะรู้ดีนะครับแนวทาง ตำลาวนะครับมีการ เปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงบ่อยเสียเหลือเกินเนาะครับเนาะ ออกมาบ่คือคิดนะครับที่จริง เพิ่นฟันแปดหนึ่งนะครับแปดหนึ่งหนึ่งแปดมันขยับขึ้นไปอยู่หลัก พันกับหลัก อ่า อยู่หลักพันกับ <coughs> หน่วยสิบร้อยพันหมื่นหลักพันหลักหมื่นนะครับ ขยับ หนีเสยเนาะครับเนาะพี่น้องดูสิ เอา อยากขออนุญาตเขียนก่อนพี่น้องจังค่อยชมแนวทางไปนำกันนะครับ ชุดวินนะครับ ครับชุดวินตำลาวนะครับ <coughs> กับเลขวินตำลาวนะครับพี่น้องซี่ เอาเป็นเลขหกตัวตัวพี่น้องซี่ เจ็ดมีเจ็ดนะครับ มีเก้า มีแปดนะครับ มีสามนะครับ มีสี่ มีสองนะครับครับนี่คือเลขเวียนของท่านอาจารย์นะครับเนาะ มีเจ็ดมีเก้ามีแปดมีสามมีสี่มีสอง ว่ามันหาตัวเลขหกตัวครับพี่น้องพี่ คลิปต่อไปนะครับก็คือ เลขวิ่งตัวเดียวนะครับชุดจับคู่นะครับอาจารย์ ให้พี่น้องเขาจับเอาอยู่ในชุดวิ่งนะครับพี่น้องซี่ กระซ้ำนี่ก็ถือว่าชัดเจนแล้วเนาะครับเนาะ ครับอาจารย์บอกว่านะครับไม่มีการสับขาหลอกนะครับเลขวิ่งนะครับให้ เป็นชุดเต็มไปเลยเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องเขาจับคู่แล้วก็วิเคราะห์เบื้องเอาแล้วก็จงคอยรอ รอชม โค้งสุดท้ายนะครับเลขวิ่งนะครับแม่นๆตัวเดียวนะครับเนาะ ครับเพราะว่ามือขึ้นนะครับพี่น้องอยู่ที่ เลขวิ่งแม่นๆตัวเดียวนะครับมารอบหนึ่งทุ่มกว่าๆนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าเบิ้งเข้าชมก่อนนะครับเอาแอดขออนุญาตเขียนให้มันแล้วก่อน ครับมาหนึ่งทุ่มกว่าๆนะครับเลข เลขวิ่งตัวเดียวนะครับมาหนึ่งนะครับ ฟันหนึ่งตัวเดียวนะครับ ฟันลงตัวเฉพาะในกลุ่มนะครับเพราะว่ามันเวลามันก็จอแล้วเนาะครับเนาะ นี่คือการตัดสินใจของตัวของท่านอาจารย์เองเนาะครับเนาะ ครับเพิ่นสิให้จังใดเฮาก็บ่มีสิทธิ์ไปต่อรองกับเพิ่นนะครับถือว่าเพิ่นเป็น ผู้นำเสนอแนวทางนะครับให้พี่น้องเฮา แบบที่มีโอกาสเนาะครับเนาะ เอามาชมแนวทางพี่น้องสิ ครับนี่คือตัวเลขที่มาเมื่อคืนเนาะครับในกลุ่มเนาะครับแต่จับคู่ก็ยังบ่ได้คือเก่าเนาะครับพี่น้องสิ ครับแต่ว่าเขาเลขชุดวินนะครับชุดวิน เขาถึงสามตัวนะครับพี่น้อง ครับเมื่อคืนนี่ครับมานะครับหนึ่งตัวเดียวนะครับ ตัวเลขเปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้องที่ ออกซื้อบ่ทันดอกเพราะว่า มันทุ่มหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะ เอามาเบิ่งชุด วินนะครับรอบใหม่นะครับของวัน จันทร์ที่สิบสามนะครับเนาะวันจันทร์ที่สิบสามเดือนมกราคมนะครับ ชุดวินตำลาวนะครับมีเจ็ดมีเก้ามีแปดมีสามมีสี่มีสองนะครับเนาะ ครับครับพี่น้องจับคู่กันนะครับ จับไปทีละลักละลักนะครับพี่น้องที่จังคอยล่อ ติดตามนะครับชุดฟันธงเลขวิ่งตัวเดียวนะครับโค้งสุดท้าย ส่วนชุดจับคู่นะครับอาจารย์ เพิ่นบอกว่านะครับไม่ปล่อยนะครับเพราะ นะครับเนาะ ครับแอดก็อยาก ให้ปล่อยอยู่แต่ว่าอาจารย์เพิ่นบอกว่ามันเป็น ผลดีของพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ถ้าผู้ใดอยากถืกนะครับเนาะ งวดนี้นะครับเพิ่นบอกเลยว่านะครับ ต้องมาให้เห็นแท้แน่นอนนะครับเนาะ ครับชุดวินนะครับมีเจ็ดมีเก้ามีแปด มีสามมีสี่มีสองนะครับ ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์นะครับ อเวียงจันทน์เนาะครับเนาะที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ พี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับได้ เอาไปเทียบไปเคียงนะครับเอาไปเป็นแนวทาง เอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับรอบนี้หวังว่า คงจะมาคงจะแตกคงจะปังนะครับพี่น้องขอให้พี่น้องเฮาสุขุสุขคนนะครับ ให้ไว้ใจนะครับกับทางแอดน้ำนะครับเนาะรับรองว่า อยู่กับเซียนนาดีนะครับสิบ่เฮ็ดให้พี่น้องเฮาผิดหวังนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ